ลีน่าจังไม่ขอร่วมงานอีกหลังถูกกระทำแบบนี้ เชิญมาร่วมรายการทำไมถึงกล้ากระทำกันแบบนี้ ลีน่าจังเผยเรื่องจริง หลังตั๊ก ศิริพร นุ้ยเชิญยิ้ม บอลเชิญยิ้ม กันซีนไม่ทิ้งความโดดเด่นให้ตัวเองบ้างเลย ทำแบบนี้มันน่ายิ่งนัก โดยลีน่าจังเล่าว่า ตัวเองเหมือนไม่มีใครเห็นหัว เจอตลกเล่นมุก ชิงกลบถมความเด่นของตัวเองไปเสียสิ้น ประกาศดังๆ ฟังชัดว่าจะไม่ขอร่วมงานอีกต่อไป เพราะไม่ให้เกียรติกันเลย ล่าสุดหลังจากจบงาน คุณแม่ลีน่าจังก็ไลฟ์สด ต่อว่าบอลเชิญยิ้ม นุ้ยเชิญยิ้ม ตั๊ก ศิริพร กลัวคนอื่นจะแย่งซีน เจ๊หนูแหม่มต้องมีคำตอบ ไม่ใช่จะทำเป็นนิ่งเงียบ ลีน่าจังบอกว่า เอาไปเหมือนด้อยค่า เหมือนโดนกันซีน ไปถึงแม่ลีน่าจังต้องเล่นใหญ่ ถ้าแม่เล่นใหญ่เดี๋ยวคนซื้อมาต่อคิวซื้อ ถ้าทำแบบนี้ไม่รู้จะเชิญไปทำไม ต่อไปหลังจากนี้ถ้ามีสามคนนี้ไปร่วมงาน ไม่ต้องเชิญ เพราะชาตินี้ไม่ขอร่วมงานด้วยอีกเด็ดขาด ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ